สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม NBA Ball Stars เป็นเกมมือถือบาสเกตบอลนะครับ จากค่าย Netmarble นะครับ เป็นเกมแนวตั้งในรูปแบบ Puzzle นะครับ ก็มีเหล่านักกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ gameplay นะครับก็เป็นในรูปแบบของเกม Puzzle นะครับ ก็มีซูเปอร์สตาร์ดังๆ มากมายนะครับ ที่อยู่ในเกมนี้ ก็พัฒนาหรือว่าดูแลทีม สามารถอัปเกรดตัวละครได้ มีเรื่องของการบุกการตั้งรับ แล้วก็การทำลายบอลนะครับ เกมนี้มี tutorial สอนให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับว่าจะเป็นยังไง เข้ามาถึงนะครับหน้าตา interface ก็ดูไม่ได้เล่นยากนะครับ มีในส่วนของ tutorial สอนให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็มีเรื่องของโหมดเกม แล้วก็เป็นเรื่องของการจัดทีมนะครับ tutorial เขาสอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องของการใช้ skill หรือว่าระบบต่างๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง การตั้งค่าเกมนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ตรงประหยัดพลังงานเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ค่ามาตรฐานคือลด frame rate ซึ่งพอผมใช้แล้วมันเหมือนกับว่าภาพมันจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะ แต่พอผมเอาออกมันรู้สึกมันลื่นขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ตามสเปคของมือถือนะครับ ก็สามารถปรับคุณภาพต่ำลงปิดเอฟเฟกต์ชุด ปิดเอฟเฟกต์ผู้ชมได้นะครับ ก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เนาะเข้ามานะครับจะมีนักกีฬาที่ค่อนข้างเยอะสามารถปรับแต่งหรือว่าปรับเปลี่ยนในส่วนของทีมได้นะครับ แล้วก็นักกีฬานะครับก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถ draft ตัวละครได้นะครับ ก็คือการเปิดกาชานั่นเอง มีตัวละครที่หลากหลาย มีระดับสีบอกด้วยนะครับ ก็ระดับสีก็แตกต่างกันไปเนาะ ก็นักกีฬาแต่ละคนนะครับ ก็จะมีตำแหน่งที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้เนาะ ก็นี้เป็นเกมที่เล่นง่าย มีขับนะครับ coming soon ก็คือเร็วๆนี้ มีร้านค้าเรื่องของการเปิดกาชาแล้วก็เป็นตัวละครนะครับ คือเราสามารถมาเปิดได้ตรงนี้เลย ก็ตอนนี้ผมมีเปิดอยู่นะครับ ลองดูนะครับ ตัวละครก็มี2ดาว อันนี้ได้2ดาวนะครับ อุ้ย ดีเลย แต่ว่าเป็นชิ้นส่วนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ อันนี้ดาวเดียวเหรอ เป็นตัวละครนะครับ อันนี้ได้เป็นตัวละครเต็มๆเลยนะ เป็นตัวละครระดับ1ดาวนะครับ ตัวนี้ ก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันนะครับ ไออันแรกผมได้เป็นชิ้นส่วนเนาะ เป็นชิ้นส่วน2ดาวนะครับ คือเราสามารถใช้เงินนะครับ ซึ่งเป็นเงินแคช เป็นเงินแบงค์แบบนี้นะครับ ก็คือสามารถเติมได้นะครับ 61 บาทได้160 160 เรามาดูการ draft กัน การ draft 200 นะครับ ก็ 160 ยังไม่เพียงพอนะครับ ถ้าเกิดกด 10 ครั้งนะครับ ก็ 1,800 นะครับ เซลล์ 10% แต่ว่าไม่รู้ว่าการันตีหรือเปล่านะ ก็ถัดมาก็จะมีเรื่องของร้านค้านะครับ จะมีให้เราเลือกซื้อของมากมาย มี hot deal อันนี้เป็นเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ต่างๆของภายในเกม ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะครับ เป็นพวกแพ็กเกจแล้วก็ได้รับตัวละครฟรีๆกันอีกด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันแล้วก็วิธีการเล่นเลยนะครับ เกมนี้มี PVP นะครับ ก็คือ PVP จะอยู่ทางด้านซ้ายในส่วนของโหมดเกมที่จะเล่นกับคนอื่นนะครับ ก็อยู่ทางด้านขวานะครับ ก็สามารถกดเริ่มได้เลย แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่แบบการล็อกอินหรือว่าการทำภารกิจต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้รับตัวละครหรือว่าเป็นชิ้นส่วนตัวละครนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราลืมพูดถึงเรื่องของการอัปเกรดนะครับ นักกีฬาสามารถอัปเกรดได้ เราดูระดับดาวก่อนนะครับ ระดับดาวตัวนี้นี่ ก็สามารถเลื่อนขั้นได้ นี่กดเลื่อนขั้นได้นะครับ โดยการใช้แต้มตรงนี้เลื่อนขั้น และอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถอัปเกรดตัวละครได้ โดยการใช้ทรัพยากรนะครับ ที่เป็นเหมือนลูกบาสนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ EXP ก็เพิ่มกันได้นะครับ อันนี้เพิ่มไป สามารถเพิ่มได้สูงสุดเท่าไหร่ ผมดูก่อนนะ ประมาณนี้ ก็นี่คือเต็มแล้ว นี่ก็เลื่อนขั้นไป เลื่อนขั้น 1,300 นะ ก็นักกีฬาจะมีแบบเลื่อนขั้นเป็นระดับดาวนะครับ ก็คือสามารถเลื่อนระดับดาวได้ เสร็จแล้วเราก็ไปอัปเกรดตัวอื่นนะ เพื่อที่จะให้ประสิทธิภาพมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถอัปเกรดตัวนี้ได้ ปึ้ง อ่ะ ไม่พอเหรอ อ่ะ ได้เท่านี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราอัปเกรดในส่วนของตัวละครหรือว่าจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีเลเวลของอุปกรณ์ให้เราสวมใส่ด้วยเนาะ คือสามารถสวมใส่อุปกรณ์ได้นะครับ เทปบำบัดใส่ได้ ใช้ในการบุกนะครับ ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปลุย gameplay กันเลยดีกว่านะครับ ผมขออภัยในความกระตุกของ Emulator นะครับ ไม่รู้ LD เป็นอะไรตอนนี้ ก็รู้สึกค่อนข้างกระตุก แต่พอไปเล่นใน Emulator อื่นๆ อย่าง BlueStacks หรือว่าเป็น Nox นะครับ ไม่กระตุกเลยนะครับ ก็ไปกดเริ่มกันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตรงนี้ แล้วก็ ดูของรางวัลนะครับ ที่จะได้รับที่อยู่ทางด้านล่างด้วย ก็สามารถกดเล่นได้เลยนะ เข้ามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เจอคู่ต่อสู้นะครับ จะมีเรื่องของการจัดอันดับทีมด้วย ก็ไปลุยกันเลยนะครับ จะเป็นเกมมือถือแนว Puzzle นะครับ แนวตั้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งมี tutorial สอนแล้ว วิธีการเล่นก็คือ เราดูตรงด้านล่างนะครับ ตรงครึ่งครึ่งตรงกลางๆนะครับ ว่าเป็นสีอะไรให้เรากดสีนั้นแหละ นี่ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เขาให้กดบอกว่าบุกสีเขียว เราก็กดสีเขียวไป บึ้มเรียบร้อยหมดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ cutscene ละ บึ้ม ก็ภาพจะกระตุกนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ emulator หรือเปล่า อันนี้เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ ก็กดไป เขาบอกตั้งรับนะครับ ผมตั้งรับบ่ได้เนี่ย สีเขียวไม่มีให้กดเลยเหรอ อีกอันเดียว โอเคได้อยู่นะครับ ทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวละครเรานะครับ ก็คือถ้าเกิดหลอดมันเต็มเนี่ย เราสามารถใช้ ulti ได้นะครับ ก็คือเป็น skill นั่นเอง เรียบร้อยบุกสีม่วงนะ นี่ก็จะมีเรื่องของการแตะบอกด้วยนะครับ ว่าให้ทำอะไรได้บ้าง 10 ครั้ง 5 ครั้งอะไรประมาณนี้ นี่สีม่วง บุกบุกบุก ลุย ครบยังครบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้สีเขียวผมใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ใกล้จะได้ skill แล้ว ก็เดี๋ยวรอแล้วกัน ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ อันนี้ผมกด skill ได้แล้วนะ นี่ใช้เดี๋ยวนี้แหละปึ้ม เรียบร้อยนะครับ แย่งบอลจากคู่ต่อสู้มาได้นะครับ ก็เรียบร้อย โอกาสการชูตนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นสีม่วงเนาะ ก็จะมี 85 100% นะครับ เข้าแน่นอน ชึม ได้ 2 คะแนน ก็ทางด้านบนจะมีเรื่องของระยะเวลานะครับ แล้วก็แต้มบอกด้วยนะครับ อันนี้สีม่วงกดเลย ได้แน่นอน บึ้ม เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะไป ก็เราได้ 94 แต้มนะครับ ฝั่งเขาได้ 86 ตอนนี้เราขึ้นเป็นอันดับ 1 แล้ว ก็เกมเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกในช่วงแรกๆนะครับ ก็คือสามารถเล่นแบบง่ายๆ แล้วก็เล่นบนมือถือได้แบบสบายๆนะครับ เกมมี quest ให้เราทำแล้วก็มีระบบที่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ก็อย่างเช่น quest แบบนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จเนี่ย เราก็จะสามารถมารับของนะครับ เป็นพวกชิ้นส่วนตัวละครหรือว่าเป็นตัวละครเลยนะครับ ก็คือมีระดับดาวบอกด้วย เดี๋ยวนี้เรามาดูเรื่องของทีมกันนะครับ ทีมก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้แบบนี้ ก็จะเมื่อจิ้มไปนะครับ เมื่อจิ้มไปที่ตัวละครในทีมนะครับ ก็จะสามารถดูพลังได้ว่าอะไรลบเท่าไหร่บุกลบเท่าไหร่ แล้วก็ตั้งรับลบเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีลบบวกอะไรประมาณนี้ ก็จะสามารถเลือกตำแหน่งได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวนี้ เช่นตัวนี้บวกนะครับ เราก็เลือกตัวนี้ไปใส่ เสร็จแล้วอันนี้บวกอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเลือกไปก่อน แล้วก็เอาตัวนี้มา ตัวนี้บวกนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้ไป อันนี้มีคนเดียวแล้วก็อันนี้บวก65ใช่ปะ อันนี้บวก40ลบ97ตั้งรับลบไป9นะครับ แต่ว่าการบุกเนี่ย65เราก็จะสามารถเลือกตัวนี้ใส่ไปได้นะครับ ก็เป็นการจัดตั้งทีมแบบนี้นะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้แบบดูมีฟังก์ชันเยอะอะไร ก็สามารถเล่นบนมือถือได้สบายเรื่องของสเปคนะครับ ก็เป็นภาพที่แบบค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าติดไปตรง Emulator มันกระตุกนิดนึง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใต้ description เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ประมาณนี้ละกันนะครับ ฝากเพื่อนกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ